พูดถึงเรื่องความหวานนะคะ ต้องยกให้กับคู่ของโตโน่ภาคินและนิชาณัฐนิชา เพราะมีภาพความสวีทออกมาให้เราได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดนะคะก็เพิ่งจะไปทำความดีเก็บขยะในงานเดินวิ่งโอลิมปิกเดย์ สองพันยี่สิบสอง รณรงค์เรื่องความสำคัญของสิ่งแวดล้อม วิ่งไปเก็บขยะไปที่ริมกวานพะเยาจังหวัดพะเยา ซึ่งเปรยความหวานให้แฟนๆได้ฟินไปแล้ว และนอกจากภาพจากความหวานในงานแล้วยังมีควันหลง ภาพความหวานตั้งแต่วันเดินทางที่สนามบิน ซึ่งเราจะเห็นว่าหนุ่มโตโน่กับสาวนิชานะคะจูงมือกันตลอดตลอด เรียกว่างานนี้นะคะฟินจริงๆ